111ครับเป็นสายด่วนเรื่องรับเรื่องร้องเรียนนะครับผมของสำนักนายก แล้วก็เขาเป็นผู้หญิงที่เก่งทันสมัย ก็ครับน่ารักครับ <laughs> ก็เห็นเขาเป็นคนที่เก่งอะครับสรุปก็คือเป็นคนที่เก่งแล้วก็น่ารักดีผมก็เลยชอบนิสัยเขาแล้วก็ชอบในความเป็นตัวตนของเขาเองครับผม ก็เลยชอบเขาตั้งแต่นั้นมา ครับขอบคุณครับ
ครับจากใจของเจ้าบ่าวของเรานะครับประทับใจน้องพัชรีด้วยความน่ารักนะครับและก็ความเป็นตัวเป็นตนของพัชรีนะครับก็สร้างความประทับใจให้แก่เจ้าบ่าวบอกง่ายเป็นหลานเขยลูกเขยเขาเนาะครับ ทีนี้เจ้าสาว เพชรจังไดไปพ่อผู้นี้จังว่าจะมาเป็นผู้นำเฮาได้หลานเนาะ เจ้าคอยว่าติมอบกายถวายชีวิตเป็นผู้เลี้ยงดูแทนพ่อแทนแม่เราบอก ง่ายๆต่อไปเนาะครับจะเป็นคนเลี้ยงดูเฮาดูแลเฮาปกปักรักษาเฮาคิดว่าจังไดผู้นี้แหละ จะดูแลเฮาได้นะครับอ้าวบอกว่าพบกันยุไสว่างานกันได้พ่อแล้วนะครับขอเรียนเชิญทางเจ้าสาวครับ
ค่ะ ตอนแรกที่รู้จักเขานะคะเขาเป็นคนที่ ความเป็นผู้นำ นะคะเป็นคนดีเป็นคนที่กล้าคิดกล้าแสดงออก นะคะแล้วก็เป็นคนที่คิดแล้วลงมือทำจริงๆนี่คือสิ่งที่ประทับใจแล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกเขามาเป็นคู่ครองขอบคุณค่ะ
ชัดเจนมากครับหลานสาวเรานะครับทางเจ้าสาวนะครับพบแล้วก็ว่าคนนี้แหละที่จะเป็นผู้นำครอบครัวนะครับที่จะมาดูแลเราแทนพ่อแทนแม่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะให้ลูกๆทั้งสองได้กล่าวขอบคุณนะครับ ว่าไงตานี่ก็บ่เคยเห็นพิธีกรทางนี้เนาะ <laughs> ได้กล่าวขอบคุณแล้วก็มีอะไรที่จะขอบคุณนอกจากคำกล่าวแล้วมีบทเพลงเพลงคู่มีอะไรพวกนี้นะครับก็จะมอบให้แก่ท่านผู้เกียรติที่มาร่วม ในพิธีของเราในวันนี้นะครับขอทางเจ้าบ่าวก่อนครับ
ครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาเป็นเกียรติในงานนี้นะครับเป็นงานมงคลสมรสของผมกับ นางสาวพัชรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสภ.ปราสาทนะครับเพื่อนๆข้าราชการตำรวจด้วยกันเพื่อนรุ่นเดียวกันญาติพี่น้องที่มาจากทางไกลนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่มาในงานนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับและต้องขอขอบคุณ แม่พี่ชาย และก็ญาติๆผมทุกคนนะครับผมที่ได้อุปการะเลี้ยงดูผมจนผมเติบโต มีหน้าที่การงานที่ดีมาในขนาดนี้นะครับถ้าไม่มีพวกท่านทั้งหลายผมก็ คงไม่มีวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับจากใจของเจ้าบ่าวของเรานะครับได้กล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่ทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอให้ท่านได้รับประทานอาหาร ด้วยความอิ่มหนำสำราญและก็สนุกสนานกันต่อไปนะครับสำหรับเจ้าสาวของเราล่ะครับ มีอะไรที่จะขอบคุณทางท่านผู้เกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ที่จัดงานให้เราวันนี้โอ้สุดยอดเลยตั้งแต่เช้านะครับ ทุกท่านมาร่วมงานในวันนี้ขอทางเจ้าสาวนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ แม่ ป้าแล้วก็ญาติๆทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือในการช่วยงานเป็นอย่างดี นะคะแล้วก็ขอขอบคุณญาติๆทุกคน เพื่อนที่เดินทางมาจากทั้งสระแก้วเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพมหานครญาติๆที่มาจากภูเขียวค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ทีนี้ คุณตามีดอกไม้ช่อหนึ่งถือว่าเป็นหัวใจของเราทั้งสองเนาะ เราคงไม่รังเกียจว่าดูแล้วให้พวกเราว่ามันสดชื่นเนาะ ดอกไม้นี้เป็นดอกไม้คือหัวใจของเรารวมกันอยากให้น้องทั้งสองลูกทั้งสองนี่ถือไว้แล้วก็ หอมดอกไม้นะครับ ทุกคนก็หอมนะครับหอมด้วยกันนะครับแล้วก็กล้อง จับกล้องนะครับ <laughs> ไม่รังเกียจนะครับเอาใกล้ๆเขาใกล้ๆเขาไปลูก หอม ขอกำลังใจให้แก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราด้วยนะครับ ครับสวยน่ารักต่อไปเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราก็จะได้ ร้องเพลงเนาะร้องเพลงขอบคุณท่านผู้มีเกียรตินะครับในบทเพลงอะไรครับ หากันจนเจอครับเชิญครับ
แขกจะฟังได้ไหมเนี่ยถามแขกหรือยัง
อาจดูเหมือนเลื่อนลอยเกือบจะฝัน ไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น
ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดี อยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจจะพบในไม่ช้า
อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา
ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่
แต่
เรา หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหาใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
อาจมีสักครั้ง
ที่เราสองคน
ผ่านทางที่วกวน
อยู่ไกลๆกัน
ใบไม้เพียงใบ
หล่นตอนที่เดินผ่าน ฉันคงจะมองมันเมื่อเธอเดินผ่านมา อาจมันจริงในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหาใคร เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ ขอบคุณครับ
ขอบคุณใน เสียงปรบมือดังๆให้แก่